ให้ฟื้นเป็นเครื่องหมายแห่งความรักของพ่อ ลงพระประมาภิไธยรัชกาลที่หก สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม เพราะประวัติศาสตร์คือความรู้ ช่อง kana lab สวัสดีครับ วันนี้จะขอเล่าเรื่องจากภาพเก่า จากภาพพระบรมฉายาลักษณ์รัชกาลที่หก ที่ได้ลงลายพระหัตถ์พระราชทานให้แก่หม่อมหลวงฟื้นพึ่งบุญ หรือพระยานิรุทธเทวา มหาดเล็กคู่พระบารมี เหตุใดพระยานิรุทธเทวาจึงเป็นที่ทรงโปรดปรานถึงเพียงนี้ จนอาจตกเป็นที่ครหาอย่างลับๆของผู้คนตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบัน แต่เรามีคำตอบง่ายๆ คือปากคำของบุตรชายของพระยานิรุทธเทวา พลเอกเฟื่องเฉลยอนิรุทธเทวา ได้เฉลยเหตุผลง่ายๆเอาไว้ว่า ทำไมพระยานิรุทธเทวาจึงได้รับใช้ใกล้ชิด จนได้รับพระราชทานพระบรมฉายาลักษณ์ที่มีข้อความอันลึกซึ้งกินใจนี้ ซึ่งพลเอกเฟื่องเฉลยได้เล่าเอาไว้ตอนหนึ่งว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หก พระราชทานพระมหากรุณาชุบเกล้าชุบกระหม่อมเลี้ยง และไว้วางพระราชฤทัยเจ้าคุณพ่ออย่างยิ่ง เจ้าคุณพ่อก็รับใช้สนองพระเดชพระคุณ บำเรอพระยุคลบาท ถวายพระราชปรนนิบัติทุกประการ การถวายจำเริญและแต่งพระนักขาหรือตัดแต่งเล็บ การปลงพระมัสสุหรือโกนหนวดถวาย ไม่มีใครทำถวายได้ให้เป็นที่พอพระราชฤทัยเท่าเจ้าคุณพ่อ แม้กระทั่งถวายพระกระยาหารในเวลาที่พระองค์ทรงพระประชวร เจ้าคุณพ่อก็ป้อนถวาย การจัดเครื่องแต่งพระองค์ยิ่งเต็มยศด้วยแล้ว เจ้าคุณพ่อเป็นผู้ดูแลให้เรียบร้อยถูกต้อง บางครั้งก็แต่งถวาย เวลาเสวย เจ้าคุณพ่อก็เข้าร่วมโต๊ะด้วย เวลาบรรทม เจ้าคุณพ่อก็นอนอยู่ปลายพระบาท และในวันที่เสด็จพระราชดำเนินหลงอยู่ในป่า เจ้าคุณพ่อก็ตามเสด็จอยู่ด้วย และด้วยสาเหตุหลายประการ ตามคำบอกเล่าของพลเอกเฟื่องเฉลย ผู้เป็นบุตรชายของพระยานิรุทธเทวา ที่เล่าถึงเรื่องราวความประพฤติของผู้เป็นบิดา ที่ได้คอยถวายงานหลายประการ ได้เป็นที่พอพระราชฤทัยของรัชกาลที่หก จนทำให้บิดาของท่านกลายเป็นหนึ่งในสองมหาดเล็ก ที่รัชกาลที่หก ทรงพอพระทัยและมีพระเมตตาโปรดปรานเลี้ยงดูเป็นอย่างดี สุดท้ายนี้ในช่วงชีวิตของคนเราที่ต้องฝ่าฟันมรสุมนานับประการที่ถาโถมมาจากทั่วทุกทิศทางนั้น การมีครอบครัวหรือเพื่อนฝูงบริวารที่ดี หรือผู้ที่เป็นหนึ่งครอบครัวคอยช่วยเหลือเกื้อกูลดูแลกัน ก็อาจทำให้เราที่ต้องฝ่าฟันอุปสรรคในแต่ละวันผ่านไปได้ไม่ยากเย็นจนเกินไป และนี่ก็คือความสำคัญของผู้เป็นเพื่อนนั่นเอง หากมีข้อมูลใดๆที่ตกหล่น หรือเพื่อนๆ อยากแบ่งปันความรู้เพิ่มเติมให้โลกใบนี้น่าอยู่มากยิ่งขึ้น เขียนลงในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ หรือถ้ามีเรื่องไหนที่เพื่อนๆสงสัยอยากรู้ แจ้งเข้ามาครับ เราจะไปค้นหามาให้คณะเล่าให้ฟัง ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดกระดิ่ง กดติดตาม การส่งต่อคลิปเหล่านี้ เพื่อช่วยเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไป และเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมา พบกันใหม่คลิปหน้า ช่อง kana lab ขอบคุณครับ เพราะทุกเรื่องราวล้วนมีคุณค่า นึกถึงประวัติศาสตร์ นึกถึง kana lab ช่องประวัติศาสตร์ เพื่อคนรักประวัติศาสตร์